มันจะมีด้วยเหรอวะ ปืนบ้าอะไรวะเนี่ย มันจะโกงกับ CI ได้อีก และพวกมึงอยู่กับปืน M7 Battle Rifle หนึ่งในปืนที่ขอสารภาพตามตรงเลยว่ากูพลาดมากที่ไม่ได้เล่น และกูไม่ได้เหลียวตามองปืนนี้เลย ซึ่งหลังจากกูลงคลิปตัวปืน CI 19 ไปเนี่ย ก็มีคนคอมเมนต์มามากมายว่าปืนนี้มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าเทียบกับปืน M7 ที่เพิ่งเข้าคาเดซเซามา กูก็งงว่าเฮ้ยมันเข้ามาตอนไหนวะทำไมกูไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งแน่นอนว่าสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น หลังจากที่กูเห็นคอมเมนต์กูก็รีบเข้าเกมไปดู แล้วกูก็เห็นว่าเออวะมันเข้ามาแล้วจริงๆ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าเติมที่ดีต้องเติมโค้ดเกมเท่านั้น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 วันนี้เหมือนเดิมเลยจะพาไปดูบิวและการจูนของเจ้าตัวปืน M7 กันว่าบิวและจูนแบบไหนถึงจะนิ่งและดีที่สุด ป่ะไปลอง test กันเลยดีกว่าว่า M7 เนี่ยมันจะโกงกับ CI ได้ยังไงวะ
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
We have enough forces left. Keep pushing and breaking through the enemy defense.
เอาดี
To the offensive.
Artillery barrage ready.
และพวกมึงมีความคิดเห็นยังไงกับปืนกระบอกนี้ฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหน่อยละกัน